สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การ live stream สดกับเกม Stardew Valley นะครับ อยู่กับผม Omaga nawin เนาะ หลังจากที่เมื่อวานนะครับ เดินทางไปเกาะขิงนะครับ แล้วก็ ไปหา Golden Walnut เนาะตามจุดต่างๆนะครับ แล้วก็เปิดแผนที่นะครับหลายๆส่วนเนาะ เดี๋ยววันนี้เราไปลุยดันเจี้ยนภูเขาไฟกันครับ <laughs> ดันเจี้ยนภูเขาไฟจำเป็นต้องไปนะครับ และต้องไปให้ถึงชั้นที่ 10 ด้วยนะครับ ชั้นสุดท้ายเนาะ เพราะว่ามันจะมีแท่นอัปเกรด แหวนนะครับ อัปเกรดอาวุธอยู่นะครับผมจำเป็นเนาะ แล้วในช่วงแรกเนี่ย มัน อะไรอะไรมันยังไม่พร้อมอ่ะ แต่เราก็ต้องไป <laughs> สกิปไปเลยแล้วกันเพื่อความรวดเร็ว นี่แหละครับเหตุผลหนึ่งที่ผม ปลดล็อกกระเช้าก่อนเนาะ ปลดล็อกกระเช้าก่อนเลยนะครับ ลุย เติมน้ำหน่อย รีบไป เพราะเวลามันจำกัดนะครับ ไปแล้วไม่สนใจ โอ้โห มาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิเฮ้ย ลูกไฟต้องฆ่านะ ไม่ฆ่ามันก็จะคอยกวนเราตลอดอ่ะ นี่ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ทางไปอ๋ออยู่นี่ ไปแล้วจ้า คอยจัดของอยู่ด้วยนะครับผม อย่าลืมอย่าลืมอันนี้สำคัญ มาสิมาสิ ก็มาสิก็มามาสิ อยากเก็บก็มา ขอดูเลือดด้วยนะครับผม โอ้โหทางไหนวะเนี่ย บอกวะ โอ้ไม่มี เวนเนอะ เฮ้ย ไปต่อไปต่อ ต่อได้เลยไม่ใช่อะไร มันเที่ยงแล้วอ่ะ <laughs> โอ้โห เวรละ ตามจริง ตามจริงตามจัง ใช่อีกอันหนึ่ง ถ้าอย่างนี้คือเปิด ก็ไปสิครับ มา อยากเจ็บก็มา เฮ้ย เดี๋ยวโอ้โห เออ โอ้โหแฮะ อันนี้ก็ตัวแสบ โอ้โห ไปทางไหนวะเนี่ย ไปละ ไปต่อ โอ้โห มันติด debuff นี่แหละ กินเข้าไป ออกมาก่อนไม่ไหวว่ะ <coughs> โยเยะเกิน ไม่น่าจะถึงแล้วมั้งวันนี้ สวัสดีครับคุณป้ากินชีสแล้วช่วยเพิ่มเลือดอย่างเดียวเหรอครับใช่ครับผม เยอะเหลือเกิน กดแล้ว อันนี้กดแล้ว อันไหนกว่าเดี๋ยว อ๋อนี่ ถ้าอย่างเงี้ยคือเปิดแล้ว รีบไปสิครับ รออะไร ครั้งแรกที่มาดันเจี้ยนภูเขาไฟเนี่ยให้ไปถึงชั้น10ก่อนนะครับ ทางไหนวะเนี่ย โอเค ต้องระเบิดแล้วล่ะจังหวะนี้ เข้ามาหาอะไรเหรอคะอ๋อ ให้ถึงชั้น10เฉยๆครับเพิ่งมาครั้งแรก <laughs> เซฟนี้เนาะ วิ่งให้ถึงชั้น10ก่อนนะครับ <laughs> ยังไม่ได้มาหาอะไรเป็นจริงเป็นจัง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น จัดของอยู่เรื่อยๆนะครับ โอเค โอ้ ถอยก่อน <laughs> แน่จริงตัวตัวสิวะโหเว้ย ตีไฟแล้วจะ drop อะไรไหมคะ drop ครับผมพวก Cinder Shard เนาะ มีโอกาสที่จะ drop ได้อยู่นะครับCinder Shard ก็อันนี้นะครับผมมีโอกาส drop ได้อยู่ มันจะมีไฟ2ชนิดเนาะไฟสีส้มกับไฟสีเหลืองไฟสีเหลืองเนี่ยแสบ เพราะมันติดเนี่ยติด debuff ด้วย โอ้โห เดี๋ยว ชั้น10เย่มาถึงอย่าเพิ่งดีใจนะครับรีบไปเปิด shortcut ก่อนเนาะ shortcut อันนี้นะครับเปิดไว้ก่อน แล้วก็อย่าลืมเก็บ Golden Walnut นะครับผม ทั้งสองข้างเลย และอันนี้ก็ได้ หินลุงอีกหนึ่งอัน โอเค ส่วนนี้เป็นแท่นอัปเกรดอาวุธนะครับ Cinder Shard มีเท่าไหร่วะ29ได้มั้ง20ได้ครั้งหนึ่งอันนี้เป็นการเสริมออฟนะครับผม ของแรมาอีกแล้ว <laughs> ครับผม มันมีโอกาส drop นะครับผม หินลุงเนี่ยใน dungeon ภูเขาไฟเนาะ เป็นการเสริม op เฉยๆนะครับ แต่ถ้าจะเสริมพวก damage พวกสะท้อนพวกอะไรพวกนี้ต้องใช้ตัวนี้เนาะ นี่ใช้อะไรใช้10ไม่พอ ต้องเสริม op เสริม op ก่อน จัดมา Crusader นะครับผม Crusader เนี่ยถ้าเป็นพวก ผีพวกมัมมี่พวกนี้ก็คือจะตายไปเลยนะครับไม่ต้องระเบิดซ้ำเนาะ ก็ดีก็ถือว่าดี แต่ยังไม่เอาเดี๋ยวค่อย มาฟาร์มใหม่นะครับต้องใช้ Cinder Shard เนาะถ้าจะ เติม op ใหม่ใช้ Cinder Shard 20นะครับก็ต้องไปฟาร์ม Cinder Shard ก่อน ก็ประมาณนี้ ขออธิบายอีกทีนะครับ เราลง dungeon ภูเขาไฟไม่ใช่ลงเรียกลุย dungeon ภูเขาไฟครั้งแรกนะครับ ยังไม่ต้องหาของนะครับเดินให้ถึงชั้นสุดท้ายแล้วก็มาเปิด shortcut ก่อนเนาะ เพื่อที่ครั้งต่อไปเนี่ยมันจะได้มาได้ง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็สังเกตได้ว่าระหว่างทางเนี่ยผมแทบ ไม่ได้ฆ่าอะไรเลยอะไรเดินผ่านได้อะไรหลบได้ก็หลบเนาะแล้วพยายามเดินหาทางไปชั้นต่อๆไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับผมที่ ติด กับการ ลุยดันเจี้ยนภูเขาไฟเนาะ <laughs> เป็นกำลังใจให้ครับผม